Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
THONG TIGER สุดยอดแบรนด์ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์คลายปวดเมื่อย ที่อยู่คู่คนไทยมาตั้งแต่รุ่นแม่ จัดว่าเป็นยาสามัญประจำบ้าน ที่ทุกบ้านต้องมี ไม่ว่าจะอาการปวดเมื่อย บวมช้ำ แมลงกัดต่อย วิงเวียนศีรษะ เมารถ เมาเรือ คันเชื้อรา ชุดผลิตภัณฑ์คลายปวดเมื่อย THONG TIGER ช่วยคุณได้ทุกอาการ เป็นสูตรสมุนไพรธรรมชาติ จากประสบการณ์ผู้ผลิตสินค้าบรรเทาอาการปวดเมื่อยมากกว่า 10 ปี มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะช่วงเวลาดีๆ สุขภาพดีๆ วันนี้อยู่กับมินแล้วก็น้องสองค่ะ
ครับผมนะฮะกับ Rabbit Shopping เพื่อนซี
พูดสิ24 ชั่วโม
24 ชั่วโม
ง
ง
คุณผู้ชมค่ะมาอยู่กันตลอด 24 ชั่วโมงแบบนี้เจอเราสองคนแบบนี้
จ้ะ
เมื่อยไหมนั่งนานๆเนี่ย
โอ้โหเมื่อยสิโอ้โหยิ่งถ้าเกิดนั่งรถขับรถเนี่ยเจมินเมื่อยขาเมื่อยเข่ามากเจมิน
ค่ะ ใช่ใช่
และที่สำคัญพอมันยึดที่ขาแล้วเนี่ยมันจะลามขึ้นที่หลัง
ใช
พอ่ขึ้นหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะคุณสังเกตได้เลยนะฮะมันจะลามถึงต้นคอ
อุ้ย
แล้วไปถึงหัวแล้วมันส่งผลร้ายต่างๆได้นะ
บางทีอาจจะเป็นตะคริวได้ บางทีอาจจะชาไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นพ่อจ๋าแม่จ๋าหรือคุณผู้ชมท่านไหน
ฮะ
ที่มีอาการดังต่อไปนี้ปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดตามเนื้อตามตัว และมีอาการเคล็ดขัดยอกบ่อยๆอย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้เรื้อรังอาจจะเป็นโรคข้ออักเสบได้
ครับ เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับอยู่ด้านหน้านี้เลยวันนี้ฮะคุณผู้ชมครับ Rabbit Shopping ของเรานะครับขออนุญาตแนะนำเลยนี่คือผลิตภัณฑ์คลายปวดเมื่อย THONG TIGER นะฮะซึ่งอยู่กับเรามานานนับ10
ว้าว
ปีแล้วฮะคุณผู้ช่มครับผมต้องบอกเลยนะฮะคุณพ่อคุณแม่เราคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช นี่ ต้องบอกเลยนะว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมากๆเลย
ใช่ใช่ใช่
และที่สำคัญเลยนะคะตอนเด็กๆเนี่ยจะต้องเห็นเลยแม่เราเนี่ยจะต้องหยิบมาละโอ้โห
ครับ
ถ้าลูกโดนแมลงสัตว์กัดต่อยหกล้มถลอกปอกเปิกหยิบมาก่อนเพื่อน
ยอดเยี่ยมมาก
คือเห็นมาตั้งแต่เด็กอ่ะคุณผู้ชมค่ะแบรนด์นี้ต้องบอกเลยว่าทุกบ้านมีแน่นอนอ่ะ
ครับผมนะอย่างที่บ้านสองเนี่ยนะคุณแม่เรียกว่ามีแบรนด์นี้
ครับผม
THONG TIGER เนี่ยติดกระเป๋าไว้เรียกว่าเป็นชุดยาสามัญประจำบ้านเนี่ยติดบ้านไว้เรียกว่าอุ่นใจนะครับผมเอาล่ะนะฮะถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์เจมินโอ้โหถือหลายตัวเลยเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมจะได้ไปด้วยใช่ไหม
เห็นปะ ครับ ได้ไปเลย
เริ่มจากตัวแรกก่อนดีกว่า
จัดเป็นเซตเลยดีกว่าตัวนี้นะได้กันทุกคนแน่นอนคุณผู้ชมไม่ต้องแย่งกันนะคะยาหม่องสมุนไพรารพัดคุณประโยชน์ต้องบอกเลย อันนี้ชื่อว่าทองทรงไทย คุณจะได้ไปทั้งหมดนะคะ 3 กระปุกด้วยกัน และวันนี้เรามอบอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนอยากได้ไม่ต้องไปซื้อแยก
โอ้ย
อันนี้ต้องบอกว่าหายากมากเลยนะ เป็นน้ำมันจระเข้ให้ฟรีไปอีก1ขวดซึ่งต้องบอกเลยนะว่าถ้าได้ยินชื่อนี้อย่าเพิ่งกลัว
ครับ
มันไม่น่ากลัวมันดีมากและหายากและทุกบ้านควรจะมีเพราะว่าอะไร
จ้ะ
เวลาเราโดนอะไรน้ำร้อนลวกเตารีดหน้าท่อรถมอเตอร์ไซค์
โอ้โห
นึกภาพออกไหม
ฮะ
ดิฉันโดนมาหมดแล้วค่ะ สิ่งแรกที่เราจะวิ่งไปสมัยก่อนคือไปเอาอะไรยาสีฟัน
เออ
เอาน้ำปลามาราดเอาเกลือมา
หรือถ้าเกิดใครคลาสสิกกันนะเนี่ยที่บ้านหลังบ้านเนี่ยปลูกว่านหางจระเข้
ตัดทันไหมก่อนอะ
ก็ โอ้โหกว่าจะตัดกว่าจะแบบว่ากว่าจะปอกอีก
ไม่ต้องแล้วบางคนแพ้ยางด้วยนะ
จ้า
แต่วันนี้ไม่ต้องค่ะเราใช้ตัวนี้เลยเอาไปทานะคะแผลน้ำร้อนลวกนะคะแผลผุพองเป็นหนองตัวนี้ใช้ได้เลยให้ฟรีไปเลยนะ
ครับผม นะครับยังไม่หมดเท่านี้ครับจะเป็นคุณผู้ชมฮะคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะคุณพ่อคุณแม่จ๋าแม่จ๋า
ครับผม จ๋า
วันนี้นะครับ Rabbit Shopping นะครับผมมาทุกครั้งเราให้กับคุณผู้ชมนี่คุ้มสุดๆไปเลย
อย่างไรสิอย่างไรสิ
เรามียาหม่องเสือนะฮะทองไทเกอร์บาร์มพลัสหนึ่งตลับนะฮะ
ให้ไปอีกให้ไปอีก
ตลับนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นยาหม่องนะฮะคู่บ้านคนไทยให้เพิ่มอีกเลยถูกใจคุณพ่อคุณแม่อย่างแน่นอนนะฮะและใครโทรมาทานอย่างที่สองบอกไป 50 สายแรกนะครับ
ค่ะ โหย
เราเพิ่มให้ครับกับยาดมสมุนไพรนะฮะทองไทเกอร์อีก1กระปุกนะฮะ
ว้าว
จัดไปเลยนะฮะยาดมยอดฮิตนะฮะตั้งแต่แบบรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณหลานตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วก็ฮิตติดจริงๆอย่างสองนี่ติดสองกรัมมาตั้งแต่ในรถแล้วนะครับแล้วก็มาในสตูดิโอนี่ครับทั้งหมดนี้ยังไงครับราคา
ใช่แล้ว ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง 1,090 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมขากดโทรหาเราตอนนี้ด่วนๆเพราะไม่งั้นคุณจ่ายราคาเต็มนะราคาเต็มอยู่ที่ 1,760 บาทจ่ายตอนนี้แค่ 1,090 บาทเท่านั้นค่ะจำกัดจำนวนสาย 50 สายแรกเท่านั้นนะ
ชุดผลิตภัณฑ์คลายปวดเมื่อยทองไทเกอร์1ชุดประกอบไปด้วยยาหมองสมุนไพรสารพัดสรรพคุณทองทรงไทย3กระปุกมูลค่า750 บาทน้ำมันจระเข้1ขวดมูลค่า690 บาทแถมฟรีทันทีครับยาหม่องเสือทองไทเกอร์บาร์มพลัส1ตลับมูลค่า250 บาทถ้าคุณผู้ชมโทรมาในรายการสดตอนนี้เป็น50สายแรกรับเพิ่มไปอีกครับกับยาดมสมุนไพรทองไทเกอร์1กระปุกมูลค่า79 บาททั้งหมดนี้จ่ายเพียง 1,090 บาทเท่านั้นย้ำอีกครั้งครับทั้งหมดนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง 1,090 บาทเท่านั้นครับจากราคาเต็ม 1,769 บาทโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 026669426 เลขหนึ่งช่องทางสแกนตาม QR Code ที่อยู่บนด้านหน้าจอนี้ได้เลยครับติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมงส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วันนั่งที่บ้านรอรับของได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับช่วงเวลานี้ครับคุณผู้ชมครับเรามีแขกรับเชิญซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์มาการันตีถึงคุณภาพกันด้วยนะขอต้อนรับนะคุณบอลและคุณออยสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ค่ะคุณบอคุณออนโอ้โหสวยหล่อทั้งคู่เลยดูเป็นวัยรุ่นวัยทำงาน
ะ สวัสดี สวัสดีครับคุณสวัสดีครับพี่สอง
ฮะ
นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์นี้จริงๆไม่ได้เป็นแบบว่าของวัยรุ่นอย่างเดียวนะ
ครับ
ครับ
อยู่คู่กับคนไทยมานานมากแล้ว
มานานมากแล้วครับ
และต้องขออนุญาตเรียนถามทั้งสองท่านดีกว่าช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าที่มาที่ไปของแบรนด์เราเนี่ยมายังไง
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ THONG TIGER กับทองทรงไทยเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทเซต้ารุ่งเรืองกรุ๊ปเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเขาคิดว่ายาหม่องส่วนใหญ่หรือผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์ทุกยี่ห้อที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยมาใช้ได้จริงอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าใช้ได้จริงเนี่ยเห็นผลไวแค่ไหนเนี่ยมันอยู่ที่ส่วนผสมความแน่น
อืม
เขาเลยเน้นที่ ส่วนผสมเป็นหลักเลยว่าจะต้องเป็นเกรดดี
อืม อืม
ต้องใช้และได้ผลและเข้าถึงทุกคนทุกวัยได้
อืม
อ
ครับ
ค่ะ
เป็น
ก็เป็น
ืม
แบบนี้
ที่มาของ THONG TIGER
ใช่ครับ
ที่ใช้ส่วนผสมที่ดีมากๆกลิ่นดีคุณภาพดีเห็นผลไวเห็นบอกการันตีเลยว่าวางเปิดฝานะคุณผู้ชมวางทิ้งไว้5วันกลิ่นไม่หาย
ใช่ครับ ไง ใช่ครับ
อันนี้คือการันตีเลย
กล้าการันตีครับ
เพราะว่าอะไรเพราะสารสกัดพี่สองใช่ไหมคุณนอน
อ๋อ ครับ
ใช่
ใช่ไหมคุณบอลสารสกัดต้องดีต้องพรีเมียมวิธีการทุกอย่างต้องอัดแน่นต้องทำให้แบบเฮ้ยเขาซื้อไปแล้วมัน
ใช่ครับ
อืม
คุ้มแล้วมันเห็นผลแล้วอยู่ได้จริงได้นาน
ครับ
อืม
นี่ไงถึงคงใจคนไทยมากว่า10 ปีแล้วชาวต่างชาติ
ใช่ครับ
โอ้อันนี้ดี
ด้วย
ใช่ครับ
มากนะเพราะว่าอย่างที่คุณบอลเล่าเนี่ยนะก็ คือชาวต่างชาติได้ใช้แล้วทำไมคนไทยเราไม่ได้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขา
อันนี้ก็แอบเนาะ
นี่ไงเอาจริงๆวันนี้เขาเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ต้องให้คุณบอลเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยนี่มัน
นี่ เห็นไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงนั่นเอง
ในส่วนของยาดมเนี่ยเดี๋ยวต้องให้คุณออนไลน์
ใช่
อ่า
ฟังว่า ทำไมเนี่ยดียังไงแล้วก็
นั่นน่ะสิคุณออน
ทำไมถึงอยู่ได้นานกลิ่นอยู่ได้นาน
นั่น
ครับ
นะครับ
น่ะสิ
ผม
ประมาณนี้
โอเค
แต่เมื่อกี้ขอเคลมนิดนึงนะคะที่คุณมิ้นบอกว่าเปิดฝาทิ้งไว้
ค่ะ ค่ะ 5 วัน
5 วันและยังกลิ่นยังสดใหม่ อันนี้คือขอเคลมไปเลยค่ะว่า 3 อาทิตย์ค่ะ
ยังไงคะ
โอ้โห
ต้องปรบมือคุณผู้ชม
โอ้ย
กระดิ่งต้องมา
เพราะว่าอะไรคะ
3 อาทิตย์
เพราะว่าอะไรคะคุณผู้ชมการบ่มของเราก็คือเราจะมีการหมักและบ่มที่นานกว่าของแบรนด์อื่นแน่นอน
คุณออนครับสินค้าตัวนั้นคืออะไรครับ
สินค้าตัวนี้นะคะ คือตัวนี้เลยค่ะเป็นยาหม่อง
อืม อืม
สารสารพัดสรรพคุณทองทรงไทยค่ะซึ่งเป็นแบรนด์ตัวใหม่นะคะที่เราเพิ่งผลิตออกมา
อื ม อ่า คุณผู้ชมครับใครที่มีอาการแบบนี้บ้างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปวดเมื่อยบวมช้ำแมลงสัตว์กัดต่อยวิงเวียนศีรษะเมารถเมาเรือคันเชื้อราครับชุดผลิตภัณฑ์คลายปวดเมื่อย THONG TIGER ช่วยคุณได้ทุกอาการที่2บอกเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเราเป็นสูตรสมุนไพรธรรมชาติจากประสบการณ์ผู้ผลิตสินค้าบรรเทาอาการปวดเมื่อยที่มากกว่า10 ปีเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับไม่ว่าคุณผู้ชมครับจะมีปัญหาสุขภาพภายนอกนะฮะทางด้านไหน THONG TIGER ครับก็เอาอยู่อย่างแน่นอนครับช่วงนี้ฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวสองขออนุญาตให้เจ้าของผลิตภัณฑ์นะแนะนำ
ค่ะ อืม
สินค้านะครับผมนะทีละตัวในแต่ละชุดหน่อยว่าเป็นไงกันบ้างครับคุณบอลครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
เชิญฮะ
ตัวแรกเลยนะครับก็ต้องเป็น ทองทรงไทยนะครับนี่เป็นยาหม่องเขียวพื้นบ้านที่อยู่คู่คนไทยมานาน
นี่ แล้วมันต่างจากอย่างอื่นคนอื่นยังไงล่ะคะคุณบอล
นี่แหละโหขอบคุณสำหรับคำถาม
อืม
ใช่ไหม
ครับ คือเอางี้นะครับยาหม่องเขียวเนี่ยอยู่คู่คนไทยมานานแล้ว
อืม
หลักๆเลยที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วก็คือมันมีส่วนผสมของเรื่องของเมนทอลนะครับเสลดพังพรและเปปเปอร์มินต์
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยสามหลักๆอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทุกยี่ห้อมีอยู่แล้ว แต่มันจะมีส่วนผสมอื่นๆที่เป็นความลับของบริษัท
อืม ค่ะ นี่สูตรลับเขาสูตรลับ
อย่างแรกคือเนื้อเป็นสีเขียวถูกต้องไหมครับ
ใช่
เวลาเราทาเนี่ยสังเกตเลยครับ
ค่ะ
พี่สองบอลกล้าท้าพี่มิ้งกล้าท้าเลย
มา มา
พอควักปั๊บอย่างแรกมันจะไม่จม
ค่ะ
ครับ
มันจะไม่ย้วย
โอ้
อ่า
เวลาอยู่ในอากาศที่ร้อนๆเนี่ยมันจะไม่ละลายไม่ย้วย
เออ
หรอหรอหรอ
แล้วพอทาเสร็จนะครับเนี่ยพอระหว่างเราทาค่อยๆทาเนี่ย มันจะไม่ติดเสื้อ
เฮ้ย
พอทาเสร็จทิ้งไว้แค่มาสัก 10-20 วิเนี่ยเราจะรู้สึกเลยมันจะซึมลงไป
เฮ้ย
อื
มันจะไม่เขียวเขียวคือเขียวอ่ะ
ม
ใช่ถ้ายี่ห้ออื่นเนี่ย
มันเขียวคือเขียวนะเขียวคือเขียวเหลืองคือเหลืองอ่ะแต่อันนี้พอเขียวเขียวตอนควักอ่ะเอามาทาปุ๊บเอาเขียวหายไป
เขียวคือเขียว ใช่แต่นี้
อ่
แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เขียวหายเขียวซึม
า
ใช่ครับ
เขียวหายเขียวซึมไปแล้ว
โอ้ดีมากลองบ้างมา
สองลองดิ
มาฮะคุณผู้ชม
แล้วกลิ่นอ่ะจริงๆคุณผู้ชมกลิ่น King Power จริงๆกลิ่นพอดีพอดี
นี่ อันนี้สำคัญมากนะเรื่องของยาหม่องอ่ะ
เอาจริงกลิ่นนะคุณ
สังเกตค่ะ
ไปไหนคุณอยากให้คนจับโป๊ะได้เหรอคุณทายาหม่องอ่ะไม่อยาก
เออ
สังเกตเห็นไหมคะว่ามันไม่มีสีเลย
มีใครจับโป๊ะได้หรอก
มันจะซึม
ดูสิ
เห็นไหม
มันจะค่อยๆซึมลงไปเลยค่ะ
อ๋
ครับ
อ๋อนะครับผมคุณ
อ
ครับ
บอลครับผมและตัวนี้
ครับ
ค่ะ
สามารถรักษาอาการอะไรบางอย่างได้บ้างไหมครับผม
อย่างแรกเลยเนี่ยตัวเนี้ยครับตัวเนี้ยเคลมเลยเรื่องของคนที่ปวดหัวไมเกรน
ครับ
อ๋อ
สามารถทาบริเวณ
ขมับหน้าได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับเพราะว่าอย่างที่บอลบอกครับว่าทุกอย่างส่วนผสมในนี้ทั้งหมดเป็นออร์แกนิก
อืม
100%นะครับเป็นอาการลดการอักเสบบวมแดงทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้นและ
อืม ค่ะ อืม
อืม
ใครที่เป็นไมเกรนหรือว่าเป็นมือเท้าชาก็สามารถทาได้ด้วย
หุยมือเท้าชาได้ด้วยอ่ะ
ครับ
ครับใช่ครับ
นี่ดิฉัน test ลองทาขมับเลยนะ
ครับผม
กลิ่นมันก็จะแบบว่าเนี่ย
คือ
มดตัดสามารถแตะจมูกได้เลย
มันไม่แสบ
อืม
มันไม่แสบครับเนี่ยบอลแตะจมูกได้เลย
มันไม่แสบปกติยาหม่องอะเอางี้แค่ใกล้ตาก็แสบแล้วอันนี้ไม่แสบ
โอ้ดีดีดี
ใช่ครับเนี่ยให้ดูเลยฮะเนี่ย
เลยอะ หุยดีมากเลยอะ
โอ้ยอดเยี่ยม
บอลทาแตะได้เลยเนี่ย
ข้อดีก็คือทาแล้วไม่เขียวติดเสื้อผ้า 2
ปรับค่าจระเข้
ใช่
ทาแล้ว
ครับ
ครับ
ซึมเร็ว3เลยคือกลิ่นไม่แก่4เลยคือไม่แสบตาทาจมูกทาโอ้โหยุงกัดใต้ตาทาได้เลยน้ำตาไม่ไหล
อืม ครับ
อันนี้ confirm
ยอดเยี่ยมครับผม
ชอบมาก
ชุดผลิตภัณฑ์คลายปวดเมื่อย THONG TIGER 1 ชุดประกอบไปด้วยยาหมองสมุนไพรสารพัดสรรพคุณทองทรงไทย3กระปุกมูลค่า750 บาทน้ำมันจระเข้1ขวดมูลค่า690 บาทแถมฟรีทันทีครับยาหมองเสือทองไทเกอร์บาร์มพลัส1ตลับมูลค่า250 บาทถ้าคุณผู้ชมโทรมาในรายการสดตอนนี้เป็น50สายแรกรับเพิ่มไปอีกครับกับยาดมสมุนไพร THONG TIGER 1กระปุกมูลค่า79 บาททั้งหมดนี้จ่ายเพียง 1,090 บาทเท่านั้นย้ำอีกครั้งครับทั้งหมดนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง 1,090 บาทเท่านั้นครับจากราคาเต็ม 1,769 บาท โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 026669426 เลขหนึ่งช่องทางสแกนตาม QR Code ที่อยู่บนด้านหน้าจอนี้ได้เลยครับ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง ส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ
ตัวนี้จะบอกว่าพกติดกระเป๋าตลอดเวลา เพราะว่าออนเป็นคนชอบเที่ยวเป็นสายเที่ยว
ค่ะ อืม
สายเที่ยวธรรมชาติขึ้นรถลงเรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะต้องมีไว้เลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าอะไร
อืม
เวลาที่เรารู้สึกเมารถ
อ่า
เมาเรือ
ใช่
เราก็หยิบขึ้นมา แค่ดมอ่ะหรือเอาทาที่ขมับอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อไอตัวนี้ก็ทาขมับทาหน้าได้
ทาได้เลย
โอ้ดี
เลยนะ
ทาได้เลย
ฮะ
กลิ่นไม่แก่
อ๋อไม่แสบ
ทาได้
ไม่แก่
นะ
เลย
วัยรุ่นค่ะกลิ่นไม่แก่
โอ้ดีนะ
แล้วมันจะรู้สึกว่าไม่แสบ
อ๋อ ค่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือ สามารถรักษาอาการไมเกรนได้และออฟฟิศซินโดรมพวกที่นั่ง
เออ โอ้ดี
โอ้
นานๆ เพราะออนเคยนั่งเวลานั่งทำคอมนานๆเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ออนก็ทาอย่างนี้เลย
โอ้โห
นี่
ฮะฮะฮะ
ทาทา
test test test
อือหือต้องทา
ทาไปเลยค่ะ
โอ้
ขานี่แหละ
โอ้โหดูเจมิน
ใช่ค่ะ
ดู
นี่
นี่
เจมินดูพี่มินด้วยทา
นี่
ชอบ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 ไม่จะบอกว่าอะไรป้าคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งคือเนื้อของยาหม่องเขาเนี่ย
ขา
ครับ
จริงๆจริงๆใช้นิ้ว ควักลงไปเนี่ยเนื้อเขาจะไม่ยวบไม่ยุบนะเพราะว่าเขาใช้
เอาดีฮะ
ใช่
นวัตกรรมอย่างดีแต่เนื่องจากว่ามิ้นท์น่ะมีเล็บคือขูดออกมาแล้วมันแทบไม่จมเลยอะคือเนื้อดีคือเนื้อไม่จมนะและที่ชอบอย่างดูนี่ควักเขียวๆติดเล็บมาเลยนะเดี๋ยวไปที่หัวเข่านะแต้มแต่เห็นเขียวๆไหมและเดี๋ยวจะทาให้ดูว่าไอ้เขียวๆมันหายไปหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมนะดูนะดูนะดูนะปึ๊บทาไปนะฟึบเฮ้ยเห็นไหมเขียวไม่มีเขียวไม่มีคุณผู้ชมเขียวไม่มีเขียวซึมไปแล้ว
ครับ โอ้ดี ครับ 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 โอ้โหดีมากเลยพี่มิ้น
เขียวซึมไปแล้วแล้วจะบอกว่ากลิ่นดีกลิ่นผู้ดี
คือสิ่งที่เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าชมมาว่ากลิ่นผู้ดีกลิ่นไม่ใช่คนแก่
และชอบอย่างหนึ่งป่ะมันซึมเข้าสู่ผิวแล้วไม่เปิดไม่เลอะ
อ่ะ
โอ้ดีดีดี
เสื้อผ้า ไม่ร้อนไม่แบบไม่แสบมันคือดีมันคือผู้ดีจริงๆชอบมาก
เอางี้เจมินคุณผู้ชมเขาบอกดีขนาดนี้คุณอย่ารอช้า
เออ
อย่าปล่อยให้ลูกค้านะครับของ
ค่ะ
THONG TIGER นะครับผมนะที่ใช้เป็น FC อยู่แล้ว
ใช่
ได้ไปแต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้น
ใช่
เราต้องรีบโทรมาฮะคุณผู้ชมครับวันนี้ที่แรกที่เดียวเลย
ได้ของแถมด้วยนะ
ทอง Rabbit Shopping ครับได้ของแถมจัดให้สุดพิเศษจริงนะฮะ
ครับ
จากราคาที่คุณต้องจ่ายถึง 1,700 1,800 วันนี้ไม่ต้องครับคุณจ่ายเพียง
อุ้ย ครับ
1,090 บาทเท่านั้นรีบโทรมาได้เลยนะฮะไลน์
ว้าว
add ก็ได้หรือสแกน QR Code ด้านหน้าจอนี้ได้เลยครับ
นี่
ชุดผลิตภัณฑ์คลายปวดเมื่อย THONG TIGER 1 ชุดประกอบไปด้วย ยาหมองสมุนไพรสารพัดสรรพคุณ ทองทรงไทย 3 กระปุก มูลค่า 750 บาท น้ำมันจระเข้1 ขวด มูลค่า 690 บาท แถมฟรีทันทีครับ ยาหมองเสือทองไทเกอร์บาร์มพลัส 1 ตลับ มูลค่า 750 บาท ถ้าคุณผู้ชมโทรมาในรายการสดตอนนี้เป็น 50 สายแรกรับเพิ่มไปอีกครับกับยาดมสมุนไพร THONG TIGER 1 กระปุก มูลค่า 79 บาท ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง 1,090 บาทเท่านั้นย้ำอีกครั้งครับ ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง 1,090 บาทเท่านั้นครับ จากราคาเต็ม 1,769 บาท โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 026669426 เลขหนึ่งช่องทางสแกนตาม QR Code ที่อยู่บนด้านหน้าจอนี้ได้เลยครับ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง ส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยที่บอลชอบที่สุดเลยคือน้ำมันจระเข้
อืม
อ่า
เขาถามว่าน้ำมันจระเข้เนี้ย คุณสมบัติของมันอะหลักๆเลยเนี่ยตัวน้ำมันจระเข้เนี่ยจะได้จากในเรื่องของผิวหนัง
ครับ ครับ
อืม
เหมือนกับน้ำมันที่อยู่บนหน้าของเราอะครับ
ค่ะ
จตัวจระเข้เนี่ยก็จะมีน้ำมันสกัดเย็นออกมาเช่น
ครับ
อืม
เดียวกันน้ำมันสกัดเย็นของจระเข้เนี่ยหลักๆเลยคือบรรเทาพวกอาการแผลแสบร้อนตากแดดมาไปเล่นทะเลมาผิวร้อนอะไรเงี้ยน้ำร้อนลวกเนี้ยบอกเลยว่าประมาณ
อืม อืม อ๋อ
2-3 วันในยุบ
ครับ
แล้วสิ่งที่ว้าวไปกว่านั้นนะครับคือวัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสิว
อืม
จ้ะ
อะฮะ
อันเนี้ยประสบการณ์จริงของบอลเลย
เหรอ
อ้อ
คนที่เป็นสิวเนี่ยบอลใช้ตัวเนี้ยแต้มเฉพาะจุด
เฮ้ย
ไม่เกิน2วันรอยแดงหายครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่บอลชอบมากก็คือเวลาเราท้องอืด
เฮ้ย อืม อืม
หรือท้องเฟ้อเนี่ย
นั่น
อันเนี้ยสำคัญส่วนผสมในน้ำมันจระเข้เนี้ยมันจะมีจะเป็นความลับของบริษัทเซต้ารุ่งเรืองกรุ๊ปอันเนี้ยนะครับอันนี้เป็นของพี่หน่องกับพี่จอยเนาะที
ครับ
อือฮึ
เนี้ย ความลับตรงเนี้ยบอลไม่สามารถจะเปิดเผยได้หมดแต่หลักๆเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันจระเข้
จ้ะ อือฮึ
พวกแบบว่า jojoba oil อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันซึมเข้าสู่ผิวหนังได้
ครับ
อ
ง่ายคนที่เป็นท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ย
ืม
เวลาเรากินอาหารกรดไหลย้อนเงี้ยลองทาที่ท้องดู
อืม นั่น
เราจะรู้สึกว่ามันผ่อนคลาย
อ๋
เฮ้ย
และกลิ่นของมันอะอโรมา
อ ค่ะ
เอ้ยมา
แล้วก็ซึมง่าย
นี่เลยนี่เลย
อ๋อ
งั้นออนขอตัดมาที่ตัวนี้เลยแล้วกันค่ะ
จัดไปฮะ
ได้เลยค่ะ
เป็นตัวชูโรงเป็นตัวแพคเกจจิ้งใหม่
ครับ
ค่ะ
ที่แล้วก็เป็นสูตรใหม่ด้วย
อือฮึ
ตัวนี้นะคะคือเป็นยาหม่องเสือ THONG TIGER บาล์มพัสเป็นสูตรร้อนค่ะแต่คำว่าสูตรร้อนนะคะ
อืม อ๋อสูตรร้อน
มันไม่ได้ร้อนอย่างที่คิด
อย่างไรสิคะมาลอง
อืม
<chuckles> ลองอีกแล้วเออนะคะ
ให้ลองได้เลยค่ะ
ครับผม
อย่างที่คุณบอลเล่าเมื่อกี้นะคะ
อืม
ครับ
สูตรของเราทุกตัวเนี่ยค่ะ เวลา ใช้เนี่ยคือกดลงไปเนื้อมันจะไม่จม
ครับ อืม
อืม
พอเนื้อมันจะไม่จม แล้วพอมาสัมผัสกับผิวเนี่ยค่ะ
ครับ
คือแค่วนเบาๆไม่ต้องนวดนะคะ
อืม
ครับ
เพราะว่าการนวดเนี่ยบางทีมันจะทำให้เส้นอักเสบ
ครับผม
อ๋อ
ออนขอเล่าในความที่ออนได้เจอกับ
ไม่เห็นร้อนไม่เห็นร้อนวูบวาบเลยเหรอ
สถานการณ์กับตัวเองมาเลยละกัน เนาะ
เออดีดี
คุณออนเออ
ก็คือก้าวขึ้นบนเก้าอี้เพื่อที่จะเช็ดทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนน้ำพระ แต่ดันเก้าอี้น่ะเขา
อือฮึ
ขาหัก
อืม
เซล้มล้มเลยค่ะโชคร้ายที่ไหล่เนี่ยฟาดลงกับพื้น
อุ้ย
แล้วก็ไปโรงพยาบาลค่ะคือแขนขยับไม่ได้หมอก็คือจับแขนเราไม่ได้เลยแล้วก็ร้องโอ๊ย
ครับ
เจ็บ
ออนก็ไปหยิบผลิตภัณฑ์ของตัวเองมาใช้
อืมครับ
จ้ะ
เรานวดไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
จ้ะ
ก็คือใช้วนแค่เบาๆ
เ
วนแค่
อืม
หมือนทาผ่านๆไปอืม
เบาๆเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ได้เลยก็คือเรารู้สึกว่ารู้สึกทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
อ่า
อื ม
ว่ามันซึมลงเข้าไปถึงชั้นกล้ามเนื้อ
ครับ
อืม
ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วเราความเจ็บปวดของเราเนี่ยคือลดลง
อุ้
ครับ
ย
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น
ค่ะ
คุณสองเชื่อไหมคะ
ครับ
ค่ะ
คุณมิ้นเชื่อไหมคะ
ยังไงคะ
ว่า5 ชั่วโมงผ่านไป
อืม
ออนต้องอาบน้ำนอนค่ะเพราะพรุ่งนี้ต้องไปทำงานต่อปรากฏว่าอาบน้ำเสร็จออกมาเอ๊ะทำไมหัวไหล่เรายังรู้สึกอุ่นๆอยู่
ทำไมอะ
อ่า
อ๋อ
นั่นมันหมายความว่า
ค่ะ
ตัวยาเนี่ยมันได้ซึมเข้าไปอยู่นะข้างใน
อ๋
โอ
ชั้นกล้ามเนื้อของเราแล้วมันยังคง
้
อ
อยู่กับเราได้ติดทนนาน
โอ้ดีมากเลย
โดยที่ออนไม่ต้องทาเพิ่ม
ครับครับ
เออ
แต่ออนอยากหายเร็วไง
ฮะ
อืม
อยากหายเร็ว
อืม
ออนก็ทาก่อนนอนแล้วก็ทาแล้วก็รู้สึกว่าหลับได้สบาย
อืม อืมนี่คือคุณสมบัติพิเศษนะคะของ THONG TIGER ที่ทำได้
ครับ
ในทุกๆ line product เลย
อืมฮะ
ครับ
เนาะ
ทุกอย่างที่คุณเห็นอยู่บนนี้เนี่ยนะฮะผลิตภัณฑ์นี้มีจำหน่ายทุกที่แต่วันนี้ที่
อืม
Rabbit Shopping ของเรา
ค่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์และก็สินค้าที่เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษจริงๆฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น
อืม
รีบโทรเข้ามาของแถมต่างๆนะสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยมันจะหมดเร็วมากจริงๆนะคุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้โทรเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบโทรเข้ามาหรือว่า LINE แอดก็ได้หรือว่าที่ง่ายกว่านั้นคือสแกน QR Code ด้านหน้าจอนี้ได้เลยครับ คุณผู้ชมครับใครที่มีอาการแบบนี้บ้างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปวดเมื่อยบวมช้ำแมลงสัตว์กัดต่อยวิงเวียนศีรษะเมารถเมาเรือคันเชื้อราครับชุดผลิตภัณฑ์คลายปวดเมื่อย THONG TIGER ช่วยคุณได้ทุกอาการที่2บอกเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเราเป็นสูตรสมุนไพรธรรมชาติจากประสบการณ์ผู้ผลิตสินค้าบรรเทาอาการปวดเมื่อยที่มากกว่า10 ปีเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับไม่ว่าคุณผู้ชมครับจะมีปัญหาสุขภาพภายนอกนะฮะทางด้านไหน THONG TIGER ครับก็เอาอยู่อย่างแน่นอนครับ
และวันนี้นะคะผู้ผลิตมาเองราคาของเราถูกกว่าที่อื่นอย่างแน่นอนค่ะได้ไปทั้งหมดนี้เลย6ชิ้นค่ะและทั้งหมดนี้จ่ายเพียง 1,090 บาทเท่านั้นจริงๆราคาเต็มอยู่ที่ 1,769 บาทเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับผลิตภัณฑ์มีคุณภาพขนาดนี้แน่นอนเรื่องของรางวัลการันตีมีมากมายจริงๆต้องถามถึงคุณบอลหน่อย
อืม ค่ะ
ครับ
คุณบอลครับเรื่องของรางวัลการันตีนะครับมีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยอะครับก่อนจะถึงรางวัลการันตีอะต้องเป็นต้องเรื่องของโรงงานก่อน
อืม
อ่า
โรงงานเนี่ยถ้าไม่ได้มาตรฐาน นะครับผ่านในทุกกระบวนการเนี่ยอยู่มานานขนาดนี้ไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถผลิตสินค้าส่งออกได้ถูกต้องไหมครับ
อืม โอ้จริง อืม
ต้องเป็นแบบว่ามาตรฐานโรงงานเกรดส่ง
ใช่เลย
ถูกต้องครับ
ออกแบบนี้เลย
ใช่ครับ
นะฮะ
เราได้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ทุกปีด้วย
ใช่ครับ
สุดยอด
โอ้โหยอดเยี่ยมจริง
ครับ
แล้วเรื่องของรางวัลล่ะคะคุณนนท์คะ
และเชื่อ เรื่องของรางวัลนะคะเชื่อไหมคะว่าได้รับ3รางวัล
อืม
ภายในปีที่แล้วนี่เองนะคะ
โอ้โห
ว้าวอะไรบ้างคะ
ได้ถูกเรียนเชิญไปรับรางวัลนะคะก็คือรางวัลแรกก็คือ
อืม อืม
รางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยม
อืม
แห่งปี 2023 แล้วทางบริษัทของเรานะคะทางโรงงานของเรานะคะก็ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมอีกมากมายเลยค่ะ
อืม ครับผมโอ้โห
เรียกได้ว่าได้หลายรางวัลกันเลยทีเดียวทีนี้เจ้าของมาเองทั้งสองท่านแบบนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับ
ต้องมีราคาสุดพิเศษมาให้สำหรับแฟนๆรายการ Rabbit Shopping เอาจริงคุณผู้ชมแบรนด์นี้อยู่คู่กับคนไทยมากว่า10 ปี
ครับ
และทุกๆตัวใช้ดีเวอร์และต้องบอกว่าผู้ดีมากปกติเนี่ยเอาเด็ดๆเลยเฉพาะตัวนี้เห็นบอกว่าขึ้นห้างทีก็เป็นพัน
ครับ
อ่
แล้ว
ใช่ครับ
ตัว
า
ใช่
เดียวขวดเดียวราคาเป็นพันแล้ว
ครับไปเช็คได้เลย
เอ
ใช่ไหม
เช็คได้
ไปเช็คได้เลย
อ
เช็ค
ครับ
ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
search ชื่อแล้วไปเช็คได้เลยขายในบูธของสนามบินสุวรรณภูมิ
เออ
นั่นไงแต่วันนี้เจ้าของมาเองทั้งสองท่าน
ใช่
ครับ
ค่ะ
ขอราคาย่อมเยาต้นทุน
ครับ สำหรับ Rabbit วันนี้ครับ
ค่ะ
1,090 บาทครับผม
ว้าวหากระดิ่ง
โอ้โ
เอาไปเลยค่ะ
ก่อนหากระดิ่งหากระดิ่ง
หนี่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 
เอาไปเลยครับ
และ 1,090 บาทวันนี้คุณผู้ชมได้อะไรไปบ้างคะคุณบอลคะตัวแรกคือตัวนี้
ครับ
ใช่ครับ
อ่
ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
า
3กระปุก
ได้ตัวนี้ไป3 กระปุกนะ
อ่าฮะ
ครับ
และได้อะไรอีกคะ
ตัวนี้ค่ะ
อ่
น้ำมันจระเข้ครับ
นี่น้ำมันจระเข้ได้อีกหนึ่งเป็น4 แล้วอะไรคะโอ้
า ครับผม โอ้โ
ตัวนี้เป็น
ทองไทเกอร์ปาล์ม30
ห
กรัมครับ
อันนี้ 30 กรัมอันนี้แบบร้อนแต่จริงๆ
ใช่ครับแบบร้อน
อ่า
ทาไม่ร้อนเลยอุ่นน่ารัก
ครับ
โอ้ดีมากดี
มากนะคะได้ไป
ครับ
มาก
อีกหนึ่ง
ครับ
ครับ
เป็นให้ละ5แล้วค่ะ
ครับ
และอีกอันหนึ่งที่แถมให้อันนี้50สายแรกต้องเร็วต้องไวใน
ครับ
Rabbit Shopping เท่านั้นได้ไปยาดมอันนี้สุด love
พระเอก
love สุดๆได้ฟรีอีกหนึ่ง
ฟรีครับ
โอ
ฟรี
้
ทั้งหมด
ครับ
ย
ที่คุณผู้ชมจะได้ไปนี้ราคาเกือบ 2,000 ไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียง 1,090 บาทเท่านั้นค่ะพี่สองเลิศไหม
ยอดเยี่ยมมากครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหเลิศมากนะฮะเรื่องของสรรพคุณต่างๆเนี่ยนะเจมินนะเจมินชอบมาก
อ่ะ ใช่
นะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์มาการันตีด้วยตัวเองนะคุณผู้ชมครับต้องขอขอบคุณนะครับผมเจ้าของผลิตภัณฑ์มากคุณบอลและคุณออนมากครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับครับพี่สอง
เอาล่ะนะฮะ
ขอบคุณมาก
พิเศษ
แล้วก็
ครับ
สุดๆมา
พิเศษจริงๆฮะเจมินครับ
รีบโทรเข้ามาก่อนของจะหมดนะคุณผู้ชมเพราะได้ไปทั้งหมดนี่เยอะจริงๆ
ครับ
1,090 บาทรีบโทรวันนี้เราทั้ง4คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชุดผลิตภัณฑ์คลายปวดเมื่อย THONG TIGER 1 ชุดประกอบไปด้วยยาหมองสมุนไพรสารพัดสรรพคุณทองทรงไทย3กระปุกมูลค่า750 บาทน้ำมันจระเข้1ขวดมูลค่า690 บาทแถมฟรีทันทีครับยาหมองเสือทองไทเกอร์บาร์มพลัส1ตลับมูลค่า 750 บาท ถ้าคุณผู้ชมโทรมาในรายการสดตอนนี้เป็น 50 สายแรก รับเพิ่มไปอีกครับกับยาดมสมุนไพร THONG TIGER 1 กระปุก มูลค่า 79 บาท ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง 1,090 บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้งครับ ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง 1,090 บาทเท่านั้นครับ จากราคาเต็ม 1,769 บาท โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 026669426 เลขหนึ่งช่องทางสแกนตาม QR Code ที่อยู่บนด้านหน้าจอนี้ได้เลยครับ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง ส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ